สวัสดีค่ะ นี่คือ Baby Molly เอาตัวไหน นั่งคะ
แล้วโมนาอยากได้ตัวไหนอะ
อยากได้ทุกตัวยกเว้นตัวนี้ <laughs> ตัวที่อาลินอยากได้ด้วย
แล้วหมามีอยากได้ตัวไหน
ไม่ต้องบอกเขาก็ได้
หมามีหนูอยากได้ตัวแว่นเนี่ยบอกก็ได้เผื่อหมามีหนูอยาก
อยากได้ตัวแวน
เผื่อหนูเปิดมาแล้วได้เป็นตัวที่หมามีอยากได้ไงอาจจะได้ขายต่อ
ขายต่อยังไง อ่าไม่ตัด
อาตัดแล้วหนูไปฉีกตรงนั้นทำไมอะ หนู หัวจะปวด
ขายต่อไม่ได้แล้ว
อ่าตัดแล้วเอ้า มันไม่ขาดอ๋อฝั่งนี้มันไม่ขาด
จะไม่ได้จะไม่ เอามา
แปลกๆนะอาว่าอาตัดแล้วนะ ไม่เป็นไร อ่ะ แป๊บนึง
ชาสวยชา
อ๋อ ฝั่งนี้มันมีกาวมันเลยทำให้ไม่ขาดอ่ะ
นี่ เรา
อย่าเพิ่งดูการ์ดสิ
มันได้ตัวนี้ขายอยู่ไหม มันไม่อยาก
แกะแกะอวดก่อนรีวิวก่อน
อืมก็ฉันรู้แล้วคนคนอ่ะน่าจะงงว่าทำไมฉันเป็นบ้า เอามาค่ะป๊าป๊าเอามาเอามา
เฮ้ย
ตัวที่อาอยากได้ค่ะ
จริงเหรอ อาได้ตัวมังกรจริงเหรอ มันยากมันยากมากเลยนะ
เราเสียใจด้วย
เสียใจทำไมอ่ะอยากได้
หนูไม่อยากได้อ่ะ
อ่ะอยากได้มากๆเลยนะตัวเนี้ย ใส่มงกุฎดิเอามงกุฎวางบนหัวให้น้องหน่อย ค่อยๆวาง วางได้ไหม
มันไม่ได้
วางไม่ได้เหรอ
คนละฝั่ง
ไม่ใช่มันวางไม่ได้มันติดผม
เสียใจ
มันเป็นตัวที่ต้องวางมงกุฎไว้ข้าง
ทุกคนมันไม่ได้อ่ะ เออคิดว่าโดนคำสาปอ่ะ
ๆคำสาป
คิดว่าอาจจะไม่ได้
หนูอยากได้ทุกตัวยกเว้นตัวนี้หนูเลยได้ตัวนี้
อ่า อ่ะท่องกระเช้าไว้อยู่หรือเปล่า
ต้องมาถามแล้วใช่ไหม
อาเล่นของเหรอ
อ่า ไม่บายยังไม่บายบายค่ะ มันใส่ไม่ได้ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมใส่ไม่ได้
เพราะมันเป็นรุ่นที่ไม่ได้ใส่ได้ลูก
นี่
มันเป็นรุ่นที่วางมงกุฎไว้ข้างๆ
เออใช่
อ่ะเอาให้ให้พี่เขาดูใกล้ๆ
นี่ ใครชอบก็ เห็นแล้วเสียใจ แค่นี้บ๊ายบายจบแล้ว จบแล้ว ชื่นใจเย็นๆ